เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พระพุทธรูปประจำวันเกิด มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ วันอาทิตย์ พระพุทธปฏิมาปางถวายเนตร ลักษณะพระพุทธรูปในพระอิริยาบถยืน ลืมพระเนตรทั้งสองเพ่งไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองประสานที่พระเพลา เหตุครั้งพุทธกาล หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ได้ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ณต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลา7 วัน จากนั้นจึงเสด็จจากที่นั้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทรงยืนกลางแจ้ง แล้วทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรเป็นเวลา7 วัน สถานที่ดังกล่าวปัจจุบันมีชื่อว่าอนิมิสเจดีย์ มีคำอธิบายเพิ่มเติมว่า หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงนั่งสมาธิเป็นเวลานาน จึงได้ทรงเปลี่ยนพระอิริยาบถจากท่านั่งมาเป็นท่ายืน เงยพระพักตร์และเพ่งพระเนตร จ้องดูดวงอาทิตย์อย่างสงบนิ่ง พร้อมทั้งทรงหาเหตุและผลตามหลักธรรมชาติ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับธรรมของพระองค์ ซึ่งได้ความว่า ดวงอาทิตย์มีทั้งขึ้นและลง หมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละวัน เปรียบได้กับชีวิตของมนุษย์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีดับไป ระหว่างที่ดำรงชีวิตอยู่ ก็โลดแล่นไปตามทางของตน มีทุกข์มีสุขปะปนกันไป เมื่อถูกกิเลสเข้ามาครอบงำก็ทำให้จิตใจเศร้าหมอง พระพุทธเจ้าจึงทรงให้ยึดปฏิบัติธรรมของพระองค์ เพื่อหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย วันจันทร์ พระพุทธปฏิมาปางห้ามญาติ ลักษณะพระพุทธรูป ในพระอิริยาบถยืนห้อยพระหัตถ์ซ้าย ยกพระหัตถ์ขวาเสมอพระอุระ ฝ่าพระหัตถ์หันออกไปข้างหน้า เหตุครั้งพุทธกาล ในสมัยพุทธกาล พระญาติฝ่ายพุทธบิดา และพระญาติฝ่ายพุทธมารดา ซึ่งอาศัยอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำโรหิณี เกิดทะเลาะวิวาทเพื่อแย่งน้ำถึงขนาดยกทัพจะทำสงคราม พระพุทธองค์จึงเสด็จไปห้ามทัพ โดยทรงแสดงโทษคือความพินาศย่อยยับ ของชีวิตมนุษย์ ไม่สมควรที่จะต้องมาล้มตาย เพราะแย่งน้ำทำนาเพียงเล็กน้อย ที่สุดทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน และรักใคร่สามัคคีกัน ในทางธรรม พระหัตถ์ขวาที่ยกเสมอพระอุระนั้น เป็นบุคลาธิสถานว่า ให้มีสติอย่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของความเปลี่ยนแปลง ให้ยึดหลักธรรมไว้ในจิตใจ แล้วชีวิตจะได้พบกับความสุขสงบ อธิบายเพิ่มเติมว่า ระหว่างที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอยู่นั้น ได้มีเหตุถกเถียงกันระหว่างฝ่ายที่เชื่อในคำสั่งสอนของพระองค์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อ ต่างถกเถียงจนเกิดโทสะเข้าทำร้ายทุบตีกัน พระองค์จึงลุกขึ้น ยืนยกพระหัตถ์ขึ้นห้ามทั้งสองฝ่าย แล้วชี้แจงหลักธรรมว่า ขอให้ละโมหะโทสะนั้นเสีย เพื่อจะได้เห็นผิดถูกชั่วดี วันอังคาร พระพุทธปฏิมาปางไสยาสน์ ลักษณะพระพุทธรูป ในพระอิริยาบถนอนตะแคงขวา พระบาททั้งสองข้าง ซ้อนทับเสมอกับพระหัตถ์ซ้าย ทอดไปตามพระวรกาย พระหัตถ์ขวาตั้งขึ้นรับพระเศียร และมีพระเขนยรองรับ เหตุครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์รับสั่งให้พระจุนทะเถระ ปูอาสนะลงระหว่างต้นรังคู่หนึ่งแล้ว ก็บรรทมแบบสีหไสยา ตั้งพระทัยว่าจะไม่ลุกขึ้นอีก ในทางธรรม เป็นพระอิริยาบถที่พระองค์ทรงแสดงธรรมแก่พุทธบริษัท มีใจความว่า ให้เข้าใจในอิริยาบถสี่อย่าง คือนั่ง นอน ยืน เดิน ซึ่งเป็นอิริยาบถที่สงบสำรวม ไม่มีความสะดุ้งหวาดกลัวในสิ่งที่ตนได้ปฏิบัติ เพื่อจะนำไปสู่ความสำเร็จคือมรรคผลนิพพาน หากผู้ใดเพียรทำย่อมได้รับผลอย่างแน่นอน มีเรื่องเล่าอีกว่า ครั้งที่พระพุทธองค์ ประทับอยู่ที่พระเชตวัน อสุรินทราหู ได้สดับคำสรรเสริญถึงพระพุทธเจ้า จากเทพพยดาทั้งหลาย จึงปรารถนาจะไปเฝ้า แต่ติดที่ได้คิดไปเองว่า พระวรกายของพระพุทธเจ้าเล็กน้อย เมื่อเทียบกับอสูรอย่างตน เวลาเข้าเฝ้า ก็ต้องก้มด้วยความลำบาก อีกทั้งตน ก็ไม่เคยก้มเศียรให้ใคร จึงไม่ไปเฝ้า พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณว่า พระราหูคิดอย่างไร จึงเนรมิตพระวรกายให้ใหญ่กว่าพระราหูหลายเท่า แล้วบรรทมรอ เมื่อพระราหูเข้าเฝ้า กลับต้องแหงนหน้า ทำให้เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่ง จึงลดทิฏฐิมานะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า การได้ยินเรื่องใดๆหากไม่เห็นหรือยังไม่พิจารณาให้ถ่องแท้ ก็ไม่ควรสรุปว่าเป็นอย่างนั้น วันพุธกลางวัน พระพุทธปฏิมาปางอุ้มบาตร ลักษณะพระพุทธรูป ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสอง ประคองบาตรราวสะเอว เหตุครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมเทศนา แก่พระประยุรญาติจบ บรรดาพระญาติที่มีพระเจ้าสุทโธทนะเป็นประธาน ก็พากันกราบทูลลาคืนพระราชฐาน โดยไม่ได้ทูลอาราธนาเสวยพระกยาหารเช้าด้วย ครั้นรุ่งเช้า พระพุทธองค์พาพระสาวกเสด็จจาริกบิณฑบาตไปตามถนนหลวง ชาวกบิลพัสได้มีโอกาสชมพระพุทธจริยาวัตร ขณะทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์ พระเจ้าสุทโธทนะพอทรงทราบ ก็สำคัญว่าพระพุทธเจ้าออกไปขอทาน ไม่เสวยภัตตาหารที่เตรียมไว้ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่าการออกบิณฑบาต เป็นการปฏิบัติตามพุทธวงศ์ ซึ่งพระสงฆ์ล้วนแต่ยังชีพด้วยการบิณฑบาต และได้ตรัสเทศนาสอนพระบิดา จนพระเจ้าสุทโธทนะสำเร็จโสดาบัน ในทางธรรม เมื่อรับอาหารที่มีผู้มีจิตศรัทธานำมาใส่บาตรแล้ว พระพุทธเจ้าจะเสวยด้วยความเมตตา โดยแบ่งออกเป็นสามส่วน คือส่วนที่หนึ่ง ทรงเสวยเอง ส่วนที่สอง ให้ทานแก่สรรพสัตว์ทั่วไป ส่วนที่สาม อุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว มีความเชื่อกันว่าการบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาตร เพื่อให้ผู้ที่เกิดวันพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งวาจาได้คิดว่า ในการทำสิ่งใด ต้องใช้ทั้งความอดทน และใช้วาจาอ่อนน้อมอ่อนหวาน ควบคู่กันไปด้วยจึงจะประสบความสำเร็จ วันพุธกลางคืน พระพุทธปฏิมาปางปาลิไลยกะ ลักษณะพระพุทธรูป ในพระอิริยาบถนั่งห้อยพระบาท พระหัตถ์ซ้ายคว่ำบนพระเพลา แบพระหัตถ์ขวาลงบนพระชานุด้านข้าง นิยมสร้างช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำอีกด้านหนึ่งเป็นลิงถือรวงผึ้งถวาย เหตุครั้งพุทธกาล ขณะพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี ครั้งนั้น พระภิกษุเกิดแตกความสามัคคีกัน พระองค์จึงเสด็จจาริกไปอยู่ตามลำพังพระองค์เดียวในป่า ที่ชื่อว่าปาลิไลยกะ โดยมีพญาช้างที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชื่อปาลิไลยกะมาคอยรักษา ไม่ให้สัตว์ร้ายมากล้ำกลาย พระพุทธองค์จึงประทับอยู่ในป่านั้นอย่างสงบ ครั้นพญาลิงเห็นพญาช้างปรนนิบัติพระพุทธเจ้า ด้วยความเคารพก็เกิดกุศลจิตทำตามบ้าง ต่อมา บรรดาชาวบ้าน ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองโกสัมพีแต่ไม่พบ และทราบสาเหตุที่ทำให้พระพุทธเจ้าจาริกไปอยู่ป่าจึงพากันตำหนิ และไม่ทำบุญกับพระที่แตกแยกเหล่านั้น พระภิกษุจึงสำนึกผิด และขอให้พระอานนท์ไปทูลเชิญพระพุทธเจ้ากลับมา ในวันที่เสด็จกลับ ช้างปาลิไลยกะก็มาส่งเสด็จด้วยความเศร้าเสียใจ จนหัวใจวายสิ้นชีวิตลง ด้วยกุศลผลบุญ จึงได้ไปเกิดเป็นปาลิไลยกะเทพบุตร ต่อมาป่านั้น ได้ชื่อว่ารักขิตวัน ในทางธรรม หมู่ใดหรือคณะใด หากขาดความสามัคคีแล้ว ย่อมหาความสุขได้ยาก ดังนั้นจึงควรน้อมนำคำสอนนี้ มาใช้ในการดำเนินชีวิตทั้งในครอบครัวและสังคม เพื่อนำความผาสุกมาสู่ตนเองและผู้คนรอบข้าง เหตุผลที่แยกพระพุทธรูปประจำวันเกิดเป็นวันพุธกลางวัน กับวันพุธกลางคืน เหตุเพราะตามหลักโหราศาสตร์ ได้แบ่งทักษาเป็นภูมิต่างๆ8ภูมิ แต่วันในสัปดาห์มีอยู่เพียง7วัน ซึ่งไม่สอดคล้องกัน จึงคิดนำเอาวันพุธ ซึ่งอยู่กลางสัปดาห์พอดี มาแบ่งเป็นกลางวันกับกลางคืน โดยนับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน เป็นวันพุธกลางวัน และหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว จนถึงพระอาทิตย์ขึ้นอีกวัน เป็นวันพุธกลางคืน ส่วนผู้ที่จำวันเกิดไม่ได้ ทางโหราศาสตร์กำหนดให้ถือพระเกศแทน เนื่องจากพระเกศเป็นเทพนพเคราะห์ที่มีพลังแห่งปาฏิหาริย์ จึงสามารถคุ้มครองทุกคนที่ไม่มีเทพองค์อื่นคุ้มครอง ไม่ว่าจะคนเกิดวันอะไร พระพุทธปฏิมาปางสมาธิเพชร สำหรับผู้ที่จำวันเกิดตนเองไม่ได้ เป็นพระประจำพระเกศ วันพฤหัสบดี พระพุทธปฏิมาปางสมาธิ ลักษณะพระพุทธรูป ในพระอิริยาบถประทับขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองวางหงายซ้อนกันบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย พระชงขวาทับพระชงซ้าย เหตุครั้งพุทธกาล เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ประทับขัดสมาธิบนบัลลังก์หญ้าคาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไกลฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงเกิดปีติสุข มีพระทัยชุ่มชื่น เบิกบานเป็นอย่างยิ่ง สภาวะจิตเข้าสู่ความละเอียดสุขุมเป็นลำดับ ฉับพลัน ก็เกิดพระโพธิญาณ และตรัสรู้ในที่สุด ในทางธรรม พระพุทธรูปปางนี้ มีไว้เตือนใจพุทธบริษัทให้หมั่นเพียร ในการทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้ผ่องใส กล่าวได้ว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีชัยชนะใดจะเสมอเหมือน ดุจดาวพฤหัสบดีเทพ ที่ไม่มีดวงดาวใดในห้วงจักรวาลเทียบได้ อีกประการหนึ่ง พระพุทธรูปปางสมาธิเป็นบุคลาธิสถาน เพื่อให้คนเกิดวันพฤหัสบดี ได้ประพฤติตน ให้อยู่ในทำนองครองธรรม อย่าให้กิเลสใดๆในโลก มาทำให้มัวหมอง วันศุกร์ พระพุทธปฏิมาปางรำพึง ลักษณะพระพุทธรูปในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสอง ประสานกันยกขึ้นประทับที่พระอุระ พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย เหตุครั้งพุทธกาล ขณะนั้นพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ใต้ต้นไทร อัชละปาลนิโครธ ทรงพิจารณาถึงธรรมที่ตรัสรู้ว่าเป็นธรรมที่มีความละเอียดลึกซึ้ง ยากที่มนุษย์ปุถุชนจะตามได้ จึงเกิดความท้อพระทัยรำพึงว่า จะมีสักกี่คน ที่เข้าใจธรรมะของพระองค์ ร้อนถึงท้าวสหัมบดีพรหม ต้องมากราบทูลอาราธนา เพื่อให้ทรงแสดงธรรมและกล่าวว่า ในโลกนี้ บุคคลที่มีกิเลสเบาบาง พอฟังธรรมได้ยังมีอยู่ พระพุทธองค์พิจารณาแล้วเห็นชอบด้วย อีกทั้งทรงรำพึงถึงธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ปางก่อนว่า ตรัสรู้แล้ว ก็ย่อมแสดงธรรมโปรดสัตว์โลก จึงได้น้อมพระทัยที่จะแสดงธรรมตามคำอาราธนานั้น และตั้งปณิธาน จะดำรงพระชนชีพอยู่จนกว่าจะได้ประกาศพระพุทธศาสนา ให้มั่นคงสำเร็จประโยชน์แก่ชนทุกหมู่เหล่าต่อไป ในทางธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องใช้ความเพียรพยายามในการสั่งสอนธรรม พุทธบริษัท จึงควรระลึกถึงพระพุทธคุณ น้อมนำธรรมะของพระองค์มาปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ความหลุดพ้น วันเสาร์ พระพุทธปฏิมาปางนาคปรก ลักษณะพระพุทธรูป ในพระอิริยาบถประทับขัดสมาธิหงายพระหัตถ์ทั้งสอง วางซ้อนกันบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาซ้อนทับพระหัตถ์ซ้ายเหมือนปางสมาธิ แต่มีพญานาคขนดร่างเป็นวงกลมประหนึ่งเป็นพุทธบัลลังก์ และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียร เหตุครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุขยังร่มไม้ชื่อมุจลิน วันนั้น สายฝนพรำไม่ขาดสาย พญามุจลินนาคราชเจ็ดเศียร จึงถวายการอารักขาด้วยการทำขนดล้อมพระวรกาย เสมือนเป็นเศวตฉัตร บังลมฝน เหลือบ ยุง ริน และสรรพสัตว์มิให้มากล้ำกายพระพุทธองค์ได้ ครั้นฝนหายแล้ว พญามุจลินนาคราชจึงคลายขนด จำแลงเพศเป็นมานพน้อย ยืนทำอัญชลีถวายนมัสการพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเปล่งอุทานว่า ความสงบเป็นสุขของบุคคลผู้มีธรรม อันได้สดับแล้ว รู้เห็นสังขารทั้งปวง ตามความเป็นจริงอย่างไร ความเป็นคนไม่เบียดเบียน คือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย และความเป็นคนปราศจากความกำหนัด คือความก้าวล่วงกามทั้งปวงเสียได้ เป็นสุขในโลก ความขาดซึ่งอัสมิมานะ คือความถือตัวตนให้หมดได้นี้ เป็นสุขอย่างยิ่ง ในทางธรรม พระพุทธปฏิมาปางนาคปรกซึ่งเป็นนาคเจ็ดเศียรนี้ น่าจะเป็นตัวแทนสื่อถึง โพชฌงค์เจ็ด คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้เจ็ดประการคือ สติ ธรรมวิจยะ การวินิจฉัยธรรม วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ ความสงบ สมาธิ อุเบกขา นอกจากนั้น ยังมีผู้ตีความว่า พญานาคน่าจะหมายถึงกิเลสอันชั่วร้าย อันมีโลภ โกรธ หลง ที่พระพุทธเจ้าสามารถเอาชนะได้แล้ว อีกด้วย พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370 สนใจลงโฆษณา YouTube Baanboon Channel ติดต่อได้ที่ 080-995-4425